อ่ะข้อที่หกนะ <coughs> ในน้ำหนักที่เท่ากัน เพราะเหตุใด การสลายลิปิด ลิปิดแปลว่าไขมัน จึงมากกว่าคาร์โบ น้องเรียนตั้งแต่ประถม ถ้าเรากินไขมัน สมมุติเนาะ เรากินไขมัน เราจะได้พลังงานเท่าไหร่ ไขมันหนึ่งกรัม จะให้พลังงาน เก้า กิโลแคล จำได้นะ คาร์โบไฮเดรต หนึ่งกรัม จะให้พลังงาน สี่ กิโลแคล โปรตีนเหมือนกัน โปรตีนด้วย โปรตีนจะให้พลังงานกับคาร์โบนี่เท่ากัน แต่คาร์โบจะสลายเร็วที่สุด ถ้าน้องจะเป็นลมน้องขาดอาหาร น้องขาดน้ำตาล การกินน้ำตาลจะย่อยเร็วและใช้ได้เร็วที่สุดนะครับ เราจึงต้องกินชาไข่มุกเยอะๆ เพื่อที่จะไม่เป็นลม เออ นี่คือเหตุผล อ่ะ การสลายลิปิด ดูนะ ดูนะ อันนี้อ่านแบบยังไม่สอนก่อน การสลายลิปิดไม่ต้องผ่านวัฏจักรเครบ ผ่านไหมวะ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู ปฏิกิริยาการสลายลิปิด เกิดขึ้นเร็วกว่า เมื่อกี้พี่บอกว่าใครเร็วกว่า คาร์โบเร็วกว่าจ้า ลิปิดสามารถเปลี่ยนเป็นกลีเซอรอลเพื่อเข้าสู่วัฏจักรเครบได้ ข้อสอบข้อนี้ค่อนข้างลึกนะ แปลว่าน้องต้องดูแผนที่จำแผนที่ให้ได้ เดี๋ยวจะเปิดแผนที่ให้ดู กรดไขมันที่ได้จากการสลายลิปิด จะถูกเปลี่ยนเป็นแอซิตัลโคเอนไซม์ A หรืออะซิทิลอะไร อะซิทิลโคเอนไซม์ A มากกว่า อ่ะ ข้อนี้ถ้าไม่อ่านหนังสือก็มั่วแล้วแหละนะ งั้นเราต้องมาดูแผนภาพ อ่ะ เปิดไปดูข้อหน้าสิบ วิถี แคตาบอลิซึม แคตาบอลิซึม คำว่าแคตาบอลิซึมแปลว่าการสลาย สารอาหาร อ่ะมันจะมีกระบวนการสร้างกับกระบวนการสลาย ที่พี่เคยสอนจำได้ไหมมีน้องแคทกับน้องมด มีแมวกับมีมด มดจะสร้างเขาเรียกว่าแอน anabolism แต่ถ้าเป็น cat เนี่ยจะสลาย เรียกว่า catabolism ดังนั้นการสลายทำให้มีขนาดใหญ่เป็นเล็กลง มีอยู่สามเขาก็เขียนให้แล้วนี่พี่เจพี่ไม่ได้อ่านขอโทษที คือการสลายสารชีวโมเลกุล ซึ่งสารชีวโมเลกุลก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมัน มีสามแบบ ที่เราเรียนในห้องเรียนจะเป็นแบบการสลายไกโคแปลว่าแป้งใช่ไหมอ่ะซึ่งแป้งก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต แต่ก็จะมีโปรตีนกับพวกไขมันเนี่ย มันจะไปแทรกเขาเรียกว่า e คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะจะเดินทางยาวหน่อย จะเดินทางยาว แต่ e โปรตีนเนี่ยมันจะมาลัด ไขมันก็จะมาลัด เก็ตไหม ทีนี้น้องอย่าว่าพี่นะ ที่จะเปิดสลับไปสลับมาอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ ลิปิดไม่ต้องผ่าน Krebs cycle ใช่หรือไม่อ่ะมาดู เอาเอาบรรทัดแรกก่อน ลิปิดต้องผ่าน Krebs cycle ไหมอ่ะดูดูดูอ่ะให้ตอบก่อนผ่านหรือไม่ผ่านนี่เด้อนี่คือจุดสตาร์ทจุดสตาร์ทอ่ะอันนี้คือจุดสุดท้ายสิ้นสุด การจะเดินทางมาตรงนี้พี่ถามว่าลิปิดต้องผ่านสถานีชื่อว่า Krebs cycle ไหมต้องผ่านสิเห็นไหมมึงมานี่มึงก็ต้องผ่านมึงลัดมานี่มึงก็ต้องผ่านถ้าดูแผนที่เป็นไม่ยากสรุปข้อหนึ่งถูกหรือผิดผิดจ้ะต้องมือผ่านนะอ่าแต่ไม่ได้ผ่านแบบตรงๆเลยใช่ไหมมันต้องคือมันสามารถอ่ะดูดูคำว่า fat มันแปลว่าไขมันที่จริงไขมันเป็น subset ย่อยเป็นส่วนหนึ่งของลิปิดคำว่าลิปิดเนี่ยจะมีสองตัวคือ fat กับ oil ถูกไหม fat fat แปลว่าไขมัน oil แปลว่าน้ำมันต่างกันตรงไหนแต่ทุกตัวเรียกว่าไขมันใช่ไหมซึ่งไขมันเนี่ยเรียกว่าลิปิด ถูกต้อง fat มันจะพูดถึง พวกอิ่มตัวจนเป็นของแข็ง แต่น้ำมันเนี่ยจะไม่ไม่อิ่มตัว จะอันนี้จะลึกนิดนึง ไขน้ำมันมันจะเป็นพวกเป็นของเหลว ดังนั้นแข็งกับเหลวรวมกันก็เป็น subset ของลิปิด นะครับ แต่น้องกินเข้าไปจะเป็นของแข็งหรือของเหลวก็ช่าง มันจะได้กลีเซอรอลกับ fatty acid บางครั้งเราจะเรียกว่าลิปิด lipid acid เข้าใจไหม ก็คือกรดกรดไขมัน กลีเซอรอลจะเปลี่ยนไปเป็น อันนี้ข้อสอบโอลิมปิกอาจจะออก กลีเซอรอลจะเปลี่ยนไปเป็น อ่ากลีเซอรอลดีไฮไตรฟอสเฟตเมื่อกี้เราตั้งชื่อมันว่าอะไรนะ G อะไร จี ที พี fatty จะเปลี่ยนไปเป็น acetyl CoA ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่า beta oxidation อันนี้จะลึกนิดนึง แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผิด ต่อไปข้อที่สาม อ่ะพี่จะให้น้องๆเลือกเอาเอง ฝึก ฝึกช่วยเหลือตัวเอง เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย เราจะต้อง ฝึกค้นคว้าด้วยตัวเองด้วย ข้อสามหรือว่าข้อสี่เนี่ย เป็นข้อที่ ไม่ถูก ข้อไหนลูก ข้อสามไม่ถูก เพราะลิปิดสามารถเปลี่ยนเป็นกลีเซอรอล ไหนจ๊ะ นี่ไง ลิปิดมันจะเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนเป็นกลีเซอรอลเนาะ และเข้าสู่ Krebs cycle ได้ ยังไง เพื่อเข้ามันผิดยังไงข้อสาม อ่ะพี่ถามว่า กลีเซอรอลมันจะเข้าสู่ Krebs เลยไหม ที่จริงมันก็มองได้สองแบบนะ ใช่ไหมใช่ไหม ก็ ลิปิดหรือไขมันอ่ะลิปิดก็ได้หรือไขมันก็ได้ สามารถเปลี่ยนไปเป็นกลีเซอรอลและกลีเซอรอลก็สามารถเปลี่ยนรูปเพื่อเข้าสู่ Krebs cycle ได้ แต่มันไม่ใช่เข้าโดยตรงไง คืออีอีประโยคนี้มันบอกว่า กลีเซอรอลจะเข้าสู่ Krebs เลย ที่จริงไม่ใช่ลูก มันต้องกลีเซอรอลเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปก่อน ถึงเข้า Krebs อ่าดังนั้นข้อนี้มันผิดตรงที่ว่า กลีเซอรอลจะเข้า Krebs ได้เลยเนี่ย ไม่ไม่ถูก ต้อง เปลี่ยน สภาพ หรือรูปนั่นแหละเปลี่ยนสภาพโมเลกุลก่อน เอาแบบละเอียดไหมล่ะ ข้อสอบมันเล่นอยู่นะ ต้องเปลี่ยนเป็นใครก่อนบ้างอ่ะเปลี่ยนไปเป็น จี ที พี Pyruvate ติ้ว A แล้วค่อยเข้า อันนี้ก็ไปเขียนเอาเองเด้อ แผนภาพนี้ แปลว่าข้อนี้ตอบ ข้อสี่ ยากอยู่นะ อ่ะดูว่าถูกยังไงก่อนนะลูกกรดไขมันที่ได้จากการสลายลิปิด จะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิลเห็นไหม ถูกไหมถูกไหม fatty จะถูกเปลี่ยนเป็นติ้วแล้วค่อยเข้าสู่เครป อ่ะมันบอกว่าจะเปลี่ยนไปเป็นอะซิล ได้มากกว่า ก็ถูกแล้ว อ่ะมากกว่ายังไง เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะลิปิดกับคาร์โบใครจะเป็นติ้วได้มากกว่ามากกว่ายังไงอ่ะ ทุกคนดูตรงนี้เปิดไปหน้าต่อไป น้องคิดว่า ไขมัน กับ กลูโคสใครมีคาร์บอนมากกว่า กลูโคสมีคาร์บอนกี่ตัว กลูโคสมีคาร์บอนแค่หกตัว แต่ E fatty acid ทุกคนดูคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเยอะมากลูกไม่ต้องไปจำว่ามีกี่ตัวแต่มันเยอะมากๆยาวไปได้อีก อันนี้เขาสมมุติเฉยๆนะมีอยู่สิบแปดคาร์บอน get ไหม อีกลูโคส กลูโคสมีแค่หกคาร์บอน จะสร้างไพรูเวต ได้สองตัวจำได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดู ถ้าเป็นกลูโคส ซี หกตัว จะสร้างอะซิลตัวนี้ได้สองตัว แต่ถ้า fatty นี่ไง fatty มีสิบแปดตัวสิบแปดจะสร้างได้กี่ตัว หารสองไง ได้เก้า อีนี้สิบเก้า สิบเก้าตัว มันจะสร้างได้แปดเหมือนกันเศษ อีตัวไหนเศษก็จะสร้างเป็นโพพิโอนิลช่างมันตรงนี้ไม่ต้องจำ พูดง่ายว่ามันจะเป็นเลขคู่อ่ะ อ่ะ ตัวนี้จะลึกเกินแล้วนะดังนั้นไม่ต้องจำละ แต่ให้รู้แค่ว่า คาร์บอน ซึ่ง fatty มันมีหลายประเภทใช่ไหมลูก คาร์บอนยิ่งเยอะยิ่งสร้างติ้วได้เยอะ รู้แค่นี้พอ